สวัสดีครับวันนี้เราจะไปเล่นทะเลกันนะครับ
ไม่ตีกลองครับลูก
ปฏิกรขี้เกียจครับ
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สวนสนครับ
สวนสนจังหวัด เอ้า <laughs> ไอหญิงลืมไอหญิงร้าน เปียกเลย วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดอะไรครับลูก
ระยองครับ
เอ้ยระยอง ระยอง
ปิดแมสก่อนปิดแมสก่อน
ระยองช่วงนี้อะไรดังที่สุดครับ
กุ้งครับแล้วเล่นโควิดครับ
โควิดดังที่สุดเลยใช่ไหมครับลูก วันนี้ทำไมไม่ไปโรงเรียนครับวันนี้วันพุธวันศุกร์นะครับ
วันนี้หยุดครับ
ทำไมถึงหยุดลูก
หยุด14 วัน
ทำไมล่ะครับ
โรงเรียนเขาสั่งให้หยุดครับ
ใครอยู่ใช่ไหมครับช่วง โควิดครับโรงเรียนในจังหวัดระยองก็ปิดเกือบทุกโรงเรียนนะครับ
เฮ้ยอี
ตอนนี้ เรามาเล่นแบบปัญญาอ่อนมากเลยครับแบบเล่นหนีคลื่นใช่ไหมลูก แต่ คือถ้าคลื่นมาเราต้องวิ่งหนีก่อนนะอย่าให้รองเท้าเปียกถ้าใครเปียกแพ้แล้วแต่ตอนนี้
เหมือน
รู้สึกว่าทุกคนจะเปียกหมดแล้วนะ วันนี้ก็วันที่1 มกราคม 2564 นะครับอายก หยก drummer music
ครับ
หยก drummer music
ครับ
มาสวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆหน่อยครับลูกสวัสดีปีใหม่แล้วก็อวยพรปีใหม่ก่อนแล้วก็ขอให้ติดตามช่องหยกนะอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับขอให้ทุกคนรวยรวยขอให้ทุกคนขออะไรแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็ขอกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ
ขอสักกี่ sub ครับปีนี้ 2564
1,000 2,000ครับ
2,000 sub นะครับ 2,000 sub ภายในปี 2564ไหมลูก
2564
ครับ ก็
อ๋อโลโลโล
วันนี้ครับขอให้ ในวาระขึ้น ปี 2564 นะครับนี่ก็ทางหยก
เฮ้ย
drummer music ครับ
มาแล้ว
ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ
โอ้ยเปียก
มีความสุขความเจริญครับรุ่งเรืองในการงานหน้าที่นะครับแล้วก็มีโชคมีลาภไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยไม่จนนะครับ ตลอดปี 2564 และตลอดไปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่
สวนสน
สวนสนจังหวัดระยองนะครับ วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับลูก
ร้อนครับ
คนเต็มเลยใช่ไหม คนเยอะมากเลยครับ เยอะ <laughs> เยอะเยอะมากเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดในจังหวัดระยองก็ทุกคนก็ทราบข่าวดีนะครับ ก็เลยไม่ค่อยจะมีคน ออกมาเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในบ้านกัน รู้สึกว่าเด็กๆจะสนุกมากเลยอะ คือไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่วิ่งวิ่งหนีคลื่นทะเลนะครับก็สนุกได้ เช้านี้บรรยากาศดีมากครับช่วงนี้ตอนนี้ประมาณ 11 โมงครับแต่อากาศก็ยังเย็นอยู่ครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวอะไรเลยใช่ไหมลูกไม่ได้มารีวิวอุปกรณ์นะแต่เรามาอวยพรปีใหม่ให้ FC ทุกท่านใช่ไหม
ครับ
มีอะไรจะบอกเพื่อนๆอีกไหมลูก
ไม่มีนะครับขอตัวไปเล่นทะเลก่อนนะครับ
ทำหน้าแบบกวนตีนหน่อย เอาแบบเหนียงยานหน่อยเหนียงยาน
ไม่เอาครับ
เอาเหนียงยานลูก
อายอาย
อายแล้วครับ
อายอาย
อันนี้ตัวยูนิคอร์นนี่ใช่ไหมจำคุณนะ <laughs> คุณนะตัวเนี้ย ดู ครับ
อีมันมีหอยเชลล์ด้วย
มีหอยเชลล์ด้วย
บ้า
ดูเนี่ย <laughs> ไม่เหลือ
เฮ้ย
อย่างนี้ไม่เหลือแล้วเปียกแล้วแพ้สองคนเลย
เฮ้ย
มาอีกแล้วนะ ก็ นี่ครับบรรยากาศทะเล ชายหาดสวนสนจังหวัดระยองนะครับ สวยมากเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ใครที่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับ หรือว่า
ตัว
ไม่อยากไปในแหล่งที่ มี แหล่งชุมชนที่มีคนพลุกพล่านนะครับ อาจจะกลัวเรื่องโควิดนะครับก็มาเที่ยวที่ ชายหาดสวนสนจังหวัดระยองได้นะครับนี่ครับ
มีจระเข้ด้วย
บรรยากาศเช้านี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ มีลมเย็นๆนะครับ
ดูนะ
หยกมาสวัสดีเพื่อนๆหน่อยมาขอ
ก็สำหรับวัน
ไว้เจอกันคลิปหน้านะคลิปหน้าคลิปแรกของปี2564นะ
ก็ ครับ
คอยให้ FC ทุกท่านติดตามดูว่าจะเป็นคลิปอะไร นะหรือว่าจะเล่นเพลงอะไรให้ FC ฟังนะครับสวัสดีเพื่อนๆ
ใช่ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้ลูกให้พี่ดูนะครับสวัสดีครับ